สวัสดีค่ะ ร้านช่างทอง ยืนหนึ่งเรื่องทองไม่ใช่แค่สวยแต่เน้นด้วยคุณภาพนะคะ วันนี้ทางร้านจะมารีวิวเป็นสร้อยคอที่สามารถใส่พระได้3องค์นะคะ จะมีลายอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ เริ่มที่ลายแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายสีเสากระดูกงูค่ะ มี3น้ำหนักนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำหนัก2บาทนะคะ ตัวนี้น้ำหนัก3บาท ส่วนตัวนี้น้ำหนัก5บาทนะคะ เรามาดูทีละน้ำหนักกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำหนัก2บาทนะคะ ขนาดของน้ำหนัก2บาทนะคะ แล้วจะได้อยู่ที่ 2.9 มิลลิเมตรนะคะ งานสวยงามมากๆเลยค่ะตะขอมีตาปั๊มชัดเจนนะคะ ต่อไปดูเป็นน้ำหนัก3บาทกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นสร้อยคอลายสีเสานะคะ ใส่พระได้3องค์เช่นเดียวกัน บล็อกเดียวกับห้างทองแท้เลยนะคะ สีทองธรรมชาติเหมือนแท้มากๆเลยค่ะ ขนาดของตัวสร้อยนะคะ จะอยู่ที่ 4.1 มิลลิเมตรนะคะ ขนาดก็จะใหญ่ขึ้นกว่าตัวเดิมไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดใครชอบสร้อยคอน้ำหนัก3บาทแนะนำเป็นลายนี้เลยค่ะ ใส่พระได้3องค์ค่ะ ต่อไปเป็นสร้อยคอลายสีเสานะคะ3ห่วงใส่พระได้3องค์น้ำหนัก5บาทนะคะ ตัวนี้ขนาดก็จะอยู่ที่ 4.9 มิลลิเมตรนะคะ ขนาดก็ค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ขนาดสร้อยจะ ลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นสร้อยคอลายบล็อกน้ำหนัก5บาทนะคะ ตัวนี้จะใส่พระได้3องค์นะคะ เป็นบล็อกตัดลาย3ห่วงนะคะ มาดูขนาดของตัวสร้อยกันนะคะ ตัวสร้อยจะอยู่ที่ 4.9 มม.นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นลาย3ห่วงนะคะ ลาย3ห่วงใส่พระได้3องค์เช่นเดียวกันค่ะ ลักษณะจะเป็นห่วงซ้อนกัน3ห่วงอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เป็นลายมาใหม่ค่ะ แนะนำเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ขนาดจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ อยู่ที่ 5.5 มิลลิเมตรค่ะ น้ำหนัก 5 บาท สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสร้อยคอที่สามารถห้อยพระได้ทั้งหมด3องค์นะคะ จะมีทั้งหมด3ลายนะคะลายแรกจะเป็นลายสีเสากระดูกงูค่ะ ลายที่2เป็นลายบล็อกนะคะ ลายที่3เป็นลาย3ห่วงค่ะ ท่านไหนสนใจนะคะว่าชอบเป็นแบบลายไหนก็คือสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ช่องทาง Facebook Line IG นะคะ หรือว่าสะดวกมาดูที่หน้าร้านนะคะ ก็สามารถมาดูได้ที่ศูนย์การค้า Happy Land Center นะคะ อยู่ในห้าง Happy Land เลยอยู่ชั้น1นะคะ ชื่อร้านช่างทองเยาวราชตรงข้ามกับธนาคารธกส.นะคะ ร้านเปิดทุกวัน 10 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะ ไม่มีวันหยุด หรือถ้าเกิดอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลอยากจะจัดส่งด่วน Messenger ก็สามารถจัดส่งด่วนได้นะคะ ภายใน1ชั่วโมง ตรงนี้ยังไง ก็สามารถทักแชทเข้ามาคุยกันได้นะคะ ทางร้านยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ